ใบแมงลักใส่ชะอม หมู่บ้านที่ว่าเรื่องอะไรที่ไปเมืองนอก สรุปว่าไปอยู่นะพี่น้องแต่ว่า ให้น้องที่นู่นหาร้านให้อยู่ แต่ว่าไปแน่นอนแหละค่ะตัดสินใจแล้ว
จะทิ้งหมูว่ามาเหรอ
อยากให้หมูอ้วนไปด้วยนะ จะได้ดูแลกันไม่ไม่ไม่ไกลกัน ผู้ใหญ่บ้านและเซสวัสดีครับ
ว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้แกงหน่อไม้พี่น้องแกงสมะหน่อไม้ใส่เห็ดสี่อย่างนะพี่น้องเห็ดอ๋อหูหนูเห็ดคอนขาวเห็ดเห็ดอะไรวะเห็ดออริจิ เห็ดยังบุ
เดี๋ยวเอียงมากเดี๋ยวเขาเห็นขวดฉัน
อันปาดพี่น้อง หมากัดกันเมื่อกี้ไหมมุนอุยปุยเลย ต้องขอโทษขออภัยด้วยอัน
เขาจะบอกฉันแบบว่าเก็บก่อนทำคลิป
เออ เอาก็เฮ็ดคลิปก็ค่อยเก็บกันได้ตัว ที่ไม่อยากยังนำ
แล้วที่ว่าฉันมาเก็บขวดอีกหรอก
อันแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บไปน้องแกงเอง
หมูอันได้ข้าวสวย
ข้าวเหนียวกะฮ้อน มันสิกินไว้ล่ะฮ้อนปะนี่
ช่างล่ะมาจ้าแทบๆน้ำกันจ้า
แซ่บไปกันพี่น้องไหม อืมนัวมากเลย
เอาซะเอามันคักๆรถ
นั่น
คักๆรถ
นั่น
ทั้งหน่อไม้ทั้งชะอมเลย พูดอะไรปะ อืม ก็ได้แต่ชะอมด้วยนะ
อืม มี หมูแดดเดียว เหลือ เหลือจากน้ำหนักลูกค้า ให้หมูอ้วนกิน
อืมดัง
ชะอมมีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยไปเก็บของแม่มา แม่ไม่อยู่เราไปรักกันเลย ลูกโดด
ตื่นอย่างเนาะ นก ถึงคนน่าฮักกินข้าวสิ
ข้าวมื้อแรกของวันนี้นะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ยตั้งแต่เช้ามัวแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขาบอกไม่ได้อยากรู้
หาโมงแรงพี่น้อง กินข้าวเช้า ข้าวแรงรวบเดียวเนอะ เอาเที่ยงพร้อม
อืมอืม
จับบ่ ดูตัวเลยดูดิ
เข้ากันเข้ากันกับหมูแดด
เอาไหม แซ่บเนี่ย แกงน้ำใหม่ ใส่ใบแมงลักใส่ชะอม อืม หมู่บ้านที่ว่าเรื่องอะไรที่ไปเมืองนอก สรุปว่าไปอยู่นะพี่น้องแต่ว่า ให้น้องที่นู่นหาร้านให้อยู่ แต่ว่าไปแน่นอนแหละค่ะตัดสินใจแล้ว
จะทิ้งหมูว่ามาเหรอ
อยากให้หมูอ้วนไปด้วยนะ จะได้ดูแลกันไม่ไม่ไม่ไกลกัน
มี เอฟ ซี ท่านใดสนใจโซฟาวะจ๊ะ ขายโซฟาแล้ว
ของชายที่ใหญ่ๆก็จะ ขายออกพี่น้อง จะหาเงินไปทำพาสปอร์ต นะ วันนี้พาสปอร์ตหมดอายุ อันมีโซฟาได้พี่น้อง โซฟาชุดหนึ่งเลยนะปรับนอนได้เป็นเตียงได้ใช่ มันนอนได้อะเธอ
นอนได้ปรับเป็นเตียงไม่ได้
อืม ยังไม่ได้
อืม
อืม
เป็นรูปตัว L
ขายครึ่งราคาเลยใหม่ๆอยู่เลย เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่จังหวัดระยองหรือว่า จันทบุรีสนใจไหม ซื้อมาหมื่นสามพันเก้าร้อย ขายเจ็ดพัน ใหม่กิ๊กเลย เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรนะวะ ทีวี ทีวีกี่นิ้ววะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามอ่ะ มีทีวีสี่สิบสามนิ้วก็ใหม่ ขายกี่บาท สามพันห้า
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกทีวีแบบนี้
สามพัน แมงมุม
มัด
ฮะ
มัดเรา ข้าวเบิร์
กินเหนียวไหม เหนียวไหม อร่อยมาก
อืมเผ็ด เหงือบแล้ว
กินลูกโดดไปสองสามอันแล้วนะ
เธอมานั่งมองฉันเธอกัดกันแล้วเธอก็มานั่งมองฉันเนี่ยนะ เธอเก็บขวดตรงนี้เลย
ฉันล่าไม่รู้แล้ว ล่าไม่แล้วมามาข่อย
เดี๋ยวท่านเขาจะหาว่าฉันไม่ยอมเก็บขวดเป็นเพราะเธอนี่แหละ
เดี๋ยวก็ดีกันนะ เดี๋ยวก็กัดกันนะ ไอ้ไมโลมันหวงมันหวงเรา หวงเจ้าของ กินไปสิหมู
กินอะไร ก็อยากกินเลยอ่ะ อยากจอง อยากไล่แล้ว
อิ่มแล้วนะฮะ
อยากไล่ อืม เนี่ย
เดี๋ยวอัน กินอิ่มแล้วก็สิไป ย่างไส้กรอก ให้คุณมายุรี <laughs> พรุ่งนี้รอบส่งนะครับคุณมายุรีถ้าดูอยู่ก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพราะว่าแดดไม่มีเลยฝนตกทุกวันเพิ่งตากหมูได้เมื่อวานนี้นะ
ตักหมูได้
เพิ่งตากหมูได้แต่ว่า เมื่อเช้าก็ไปส่งไม่ทันเพราะไส้กรอกไม่แห้ง ก็เลยต้อง
หักบ่
หักบ่หักบ่ <laughs> อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องหยุดเยี่ยมเอามื้อนี้กะ อำลาพาจากก่อนไปก่อนพี่น้องต่อกันคลิปหน้าเด้อ ดูดีมีแห้งสุขทุกคนมื้อนี้ไปไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไส้กรอกสั่งได้นะจ้าฉันขายเหมือนเดิมจ้า
ขายคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่าพี่น้อง